ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลชะโนดน้อย จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองห้าห้าแปด เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยของชุมชน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ สาม ตำบลชะโนดน้อย อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ระยะห่างจากที่ว่าการอำเภอดงหลวงประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ภายในศูนย์มีชุดตรวจวิเคราะห์ดินแบบรวดเร็ว เพื่อให้คำแนะนำในการจัดการดินและปุ๋ยเบื้องต้น มีอาคารอเนกประสงค์คือศาลาประชาคมหมู่บ้าน เพื่อใช้ในการประชุม อบรมถ่ายทอดความรู้ ตรวจวิเคราะห์ดิน และยังสามารถใช้เป็นจุดผสมแม่ปุ๋ย การดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน มีการกำหนดแผนการให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินให้กับสมาชิกและเกษตรกรในชุมชน มีการให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยมีทีมเก็บตัวอย่างดิน ทีมตรวจวิเคราะห์ดิน มีการถ่ายทอดความรู้เรื่องการขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันโรคใบไหม้ในนาข้าว มีการจัดกระบวนการเรียนรู้เรื่องการใช้ปุ๋ยสั่งตัดตามค่าวิเคราะห์ดิน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้เรื่องการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน มีแปลงเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีการจัดการดินและปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยมีวัตถุประสงค์ให้ความรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยที่เหมาะสม เพื่อลดต้นทุนการผลิต แก้ไขปัญหาด้านจัดการดินและการใช้ปุ๋ย มีความสามารถในการบริหารจัดการศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน มีคณะกรรมการ มีโครงสร้างคณะกรรมการบริหารงานศูนย์ มีสมาชิกจำนวน สามสิบ ราย สมาชิกได้รับการอบรมความรู้ด้านดินและปุ๋ย และผ่านฝึกปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์ดิน เพื่อนำเทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดินหรือปุ๋ยสั่งตัดไปปฏิบัติในแปลงของเกษตรกรและสมาชิกเอง ด้านการมีบทบาทและการมีส่วนร่วมของสมาชิก ศดปช มีการจัดประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน สรุปผลการดำเนินงาน ด้านความมั่นคงและความยั่งยืน มีการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาจัดการอย่างเหมาะสม มีการบูรณาการการทำงานจากหน่วยงานต่างๆ เช่น โครงการไถกลบตอซังเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุ จากสถานีพัฒนาที่ดินมุกดาหาร มีโครงการกิจกรรมโคกหนองนาโมเดลต้นแบบอำเภอดงหลวง ซึ่งสนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดงหลวง มีการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เรียนรู้วิธีเกี่ยวข้าวเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ที่สนใจทฤษฎีใหม่สร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยปกครองอำเภอดงหลวง มีกิจกรรมการเกษตร ในแปลงเกษตรกรต้นแบบศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลชะโนดน้อย กิจกรรมการเกษตรได้แก่ ปลูกข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เก้า ไร่ ข้าวเหนียวกขหก สอง ไร่ และแปลงเกษตรผสมผสาน ได้แก่พืชผักและไม้ผล สาม ไร่ กระบือ สาม ตัว มีสมาชิกร่วมกิจกรรมลงพื้นที่สุ่มวัดผลผลิตข้าวปีการผลิต สองห้าหกหกทับหกเจ็ด ที่แปลงเรียนรู้การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และแปลงเปรียบเทียบข้าวเหนียวพันธุ์กขหกพื้นที่ สาม ไร่ เจ้าของแปลงนายยุทธศิลป์โคสาราช โดยมีเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชจากสำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ร่วมลงพื้นที่สุ่มวัดผลผลิต เพื่อเก็บข้อมูลไปใช้ในการคำนวณหาผลผลิตข้าวเฉลี่ยต่อไร่ และเก็บข้อมูลแปลงเพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนพัฒนาการเกษตรต่อไป สมาชิกร่วมอบรมถ่ายทอดความรู้และพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ด้านการทำการเกษตรปลอดการเผา โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ซึ่งมีกิจกรรมส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร พร้อมทั้งหว่านเมล็ดพันธุ์ปอเทืองในแปลงสาธิต เพื่อเป็นพืชบำรุงดินและไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสด ส่งเสริมการปรับเปลี่ยนการปลูกพืช เพื่อแก้ไขปัญหาการเผาอย่างยั่งยืน ทั้งนี้มีการสร้างเครือข่ายการดำเนินงานกับเกษตรกรในชุมชน รวมไปถึงสมาชิกได้มีการร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ นอกจากนี้สมาชิกมีการรวมกลุ่มทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองเป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิต ในอนาคตทางกลุ่มจะมีการต่อยอดทำปุ๋ยหมักให้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น เพื่อส่งขายเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชนและครอบครัว เพื่อให้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนที่จัดตั้งขึ้นได้รับการพัฒนาให้มีความเข้มแข็ง สามารถบริหารจัดการให้การดำเนินกิจกรรมการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน